ครับ สวัสดีครับทุกคนท่านครับ ตามสัญญา น้ำพริก <laughs> น้ำปลาแล้วก็พริกนะครับ แล้วก็มีผง มีข้าวคั่วหน่อยหนึ่งเพื่อให้ความหอมนะครับ กับ มะเม่าของเราครับดูครับ โอ้โห อย่างนี้เนี่ย สวยๆเลยครับเนี่ย ต้นของตัวเองนะครับ ตอนเก็บไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า เดินไปถึงแล้วมันลอยมัน เก็บเลยดีกว่าค่อยไปดูตอนแกะใส่ถ้วยเลยกันนะครับ มาครับ เรามาซดกันนะครับ ความอร่อยแล้วก็จะแกะใส่ถ้วยนะครับ ใครที่ ง่วงนอนก็ ชมกันนะครับ โอ้ยกว่าจะแกะเสร็จในคืนน้ำลายกันก่อนหรือเปล่าเนี่ย นะครับ โอ้ยเก็บชิ้นเล็กไม่ได้แล้วครับไม่ไหวแล้ว <laughs> สู้ตัวเองไม่ไหวแล้วครับ สอน รูดเลยดีกว่านะครับ มาครับ มาสดกัน รูดไปด้วยสดไปด้วยนะ จะได้อร่อยอร่อยนะครับ นะครับ มา แซ่บๆกันครับ สุดยอดของความเปรี้ยวอย่าบอกใครครับ นี่คือความแซ่บมันแบบบ้านๆนะครับ มีให้กินของตัวเองนี่สุดยอดเลยนะครับ อย่าหล่นหนีสิอย่าหนีถ้วยอย่าหนีถ้วย สุกบ้างไม่สุกบ้างกำลังพอดีจิ๊ดจ๊าดเลยครับ แต่ถ้ามีลูกสุกหน่อยก็คงจะดีครับ แต่ว่า ลูกสุกมันไม่ทันกับนกนะครับ คุณนกเยอะนะครับช่วงนี้ คุณนกกระจอกคุณ นก เขานะครับ เข้ามากินนะครับ ดีที่ไม่มีนกเอี้ยง ถ้านกเอี้ยงเข้าเนี่ยหมดนะครับเนี่ยไม่เหลือแม้กระทั่งลูกดิบนะครับ ว่า เคยถ่ายให้ชมแล้วนะครับสำหรับต้นมันนะครับ <laughs> วันนั้นยังเต็มรวงอยู่เลยนะครับ วันที่เพิ่งจะแดงๆใหม่ๆนะครับ แต่วันนี้เข้าไปดูเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ย เหลืออยู่แค่นี้ <laughs> คุณนกเข้ามาเก็บกินหมดครับ อ๋อ พอสดก่อนสดก่อน เต็มถ้วยกันเลยครับ มาครับมาน้ำปลาแล้วก็ไม่มีผงชูรสนะครับ ผมไม่กินผงชูรสนะครับ น้ำปลาพริก น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง อย่าซดเยอะอย่าซดเยอะ <laughs> หายง่วงกันเลยทีเดียว
ครับพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ จักเป็นหยังต่อเป็นหยังเนาะ ลืมคาวพ่อใหญ่ คือจะได้ข้าวผู้ซอย
ขออภัยครับ งดก่อนนะครับ ต่อ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเก็บตังค์ เดินแผ่ ตังไปออก ในเงิน ออกในงานที่เข้าพรรษาไปซื้อเทียนพรรษากันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศ <laughs> เราก็ต้องหลบหน่อยหนึ่งนะครับ โดนนิดหน่อยคงจะไม่ว่ากันเนาะเพราะลืมเมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่งจะนึกได้คงจะไม่มากไม่มาย เอาลองดู <laughs> เราก็ซดต่อไปพอหมดแล้วเราก็ซด เอาออกเถอะนะครับ ตั้งถ้วยตั้งถาดเหมือนจะดีแต่ว่า บังไปนิดหน่อยนะ ขยับกล้องเข้ามาดีกว่านี่เนี่ย มาซดกันใกล้ๆดีกว่าเนาะ <laughs> พยายามตั้งกล้องให้ได้ดีแต่ไม่ได้ดี <laughs> ทีเนี้ย ซดกันเห็นเลยดีกว่านะครับ นี่เต็มถ้วย <laughs> เต็มช้อน เปรี้ยวถึงใจจริง สุดยอด สุดยอดของความเปรี้ยวนะครับนะครับมาใครที่ เพิ่งจะ เตรียมตัวไปทำงานนะครับนะ มาปลุกวิญญาณซะหน่อย <laughs> มาปลุกวิญญาณสู้กับงานนะครับใครที่ง่วงนอนก็มา4 โมง บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงครับ จะได้ ตื่น <laughs> แซ่บๆกันเลยครับ อย่าบอกใครครับ ขนาดว่าเอามาเยอะนะครับเนี่ย แค่ประมาณสัก 10 วันเองนะครับ กินคนเดียวอย่างนี้นะครับค่อยๆกินไป แซ่บๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องจะฝากอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้านี้เจอ อีกแล้วครับกับสิ่งที่ เราพบเราเจอเนาะ ไปดูที่โพสต์แล้วกันนะครับ อย่ามาพูดตอนทำคลิปแล้วกัน ไปดูกันในโพสต์ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับ ว่า ใครมีใครเจอบ้างนะครับ ส่วน เรื่องราวก็เอาไว้ คุยกันในไลฟ์สดพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ นะตื่นกันต่อ ทำไมกินของเปรี้ยวต้องทำปากจุบๆจับๆนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีมันเข้าไปอยู่ในซอกฟันก็ต้องดูด ให้หมดความเปรี้ยวนะครับจะได้ซดใหม่เข้าไปนะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ ดูดน้ำลายดูดอะไรให้มันเปรี้ยวจัดเนี่ยพอเคี้ยวคำที่สองไปมันจะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ <laughs> มา สดกันต่อครับ ขนาดใส่พริกเล็กน้อยเองเนี่ยโอ้โหเผ็ด จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับ มีอาการหล่นจากปากด้วย ดอกนี้เปรี้ยวจัดแล้วครับอย่างเงี้ย เข้าขั้นอาการว่าอิ่มนะครับ คือกินเปรี้ยวแล้วอิ่มอย่างนี้นะครับเปรี้ยวจัดนะครับ แต่เราจะกินให้หมด เพื่อทุกคนทุกท่าน สุดยอด ใครจะคำสุดท้ายแล้วนะ จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวครับ ตาสว่างเลยทีเดียว ไม่น่าใส่แว่นกินเลยเนาะ <laughs> ไม่เห็นตา <laughs> มันเยิ้มได้ที่เกิน <laughs> กับความเปรี้ยว <laughs> ครับ มาดูกันที่ช้อนท้ายแล้ว แต่ตอนนี้คือในปากนี่เปรี้ยวจี๊ดเลยทีเดียวครับ แล้วก็เผ็ด แล้วก็กำลังจะเค็ม น้ำปลา คำสุดท้ายครับ นี่ครับหมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงครับคำสุดท้ายสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ตาสว่างเลยทีเดียวนะครับ มาคำสุดท้ายใครอยากกินด้วยมาคำสุดท้ายครับ สุดยอดของความเปรี้ยว เติมน้ำปลาหน่อย น้ำปลาสุดท้ายเหมือนกัน น้ำปลาด้วย สุดยอดครับความเปรี้ยวจี๊ดของเราครับหมดแล้วนะครับเนี่ยหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะครับ จี๊ดจ๊าดคนเดียวอย่างนี้ครับสุดยอดครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคนทุกท่านครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ เผ็ด